กองทัพบก โดยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ร่วมกับเทศบาลเมืองบ้านเป็ด สถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ด และส่วนราชการในพื้นที่ จัดตั้งจุดบริการประชาชนในห้วง เจ็ด วันอันตราย เทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อดูแลความเรียบร้อย และบริการประชาชนในห้วงระหว่างการเดินทางกลับภูมิลำเนา หรือท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พันเอกยุทธนามหาวัน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เป็นประธานในพิธีเปิดจุดบริการประชาชน ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาล ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเป็ด สถานีตำรวจภูธรบ้านเป็ด ชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ ผู้นำชุมชน จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจิตอาสา ร่วมให้การดูแลประชาชน พร้อมกันนี้ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม ได้ตรวจเยี่ยมกำลังพลประจำจุดบริการประชาชน เพื่อให้กำลังใจและมอบสิ่งของบำรุงขวัญในการปฏิบัติงาน ปีใหม่นี้ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจเพื่อนร่วมทาง ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม รายงาน